บริษัทรวยถาวร แอสเสท เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีบ้านหลังมุมที่หมู่บ้านพลีโน่ชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะมาแนะนำค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ถนนชัยพฤกษ์ ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ จุดเด่นของที่นี่เลยนะคะ คือมีทำเลที่ดีเชื่อมต่อถนนชัยพฤกษ์และถนนหมายเลข สามสี่ห้า เดินทางสะดวกด้วยทางด่วนศรีรัช และใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วยค่ะ หลังนี้เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้น มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ทั้งหมด สิบเจ็ดจุดเก้า ตารางวาค่ะ ห้องนี้คือห้องนอนที่อยู่ติดกับหน้าบ้านนะคะ ถัดออกมาจะเป็นห้องน้ำของชั้นบนค่ะ และนี่คือในส่วนของห้องนอนหลังบ้านนะคะ ทั้งสองห้องนี้จะมีขนาดเท่ากันเลยค่ะ ส่วนห้องนอนหน้าบ้านจะมีขนาดกว้างและยาวกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของห้องครัวกันต่อเลยค่ะ ซื้อบ้านหลังนี้พร้อมกับของแถมฟรีแบบจุกๆไปเลยจ้า ท่านใดที่สนใจสอบถามข้อมูลสามารถแอดไลน์หน้าโปรไฟล์หรือติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่แปะไว้หน้าคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ